ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับวันนี้เสาร์วันที่3 ธันวาคม 2567นะครับ พ้อกันอยู่ตลาดบ้าน หนองไฮอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตลาดบ้านหนองไฮอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับเสาร์นี้ ควายก็เข้ามาหลายอยู่ครับ ควายเข้ามาหลายอยู่มีแต่ควาย ลอยน้อยนะครับทางนี้มีแต่ควายลอยน้อยๆ ลอยน้อยลอยกลางลอยกลางลอยน้อย เป็นควายเนื้อควายหยังไปซะ นะครับ มาเช้าๆก็ มีกองไฟบรรยากาศบ้านๆมีกองไฟมีกาแฟมี หุ่นมีไข่ปิ้ง มีข้าวจี่แจ่วบอง ให้ซิมก่อนยังซื้อพะนะแล้วว่าแจ่วบองแม่ค้าใจดีใจดีดอกครับทางหนองเรือนี่ ผู้ใดมาทางนี้ก็มาแวะเด้อวันอังคาร ยามวัน ตอนเช้าวันอังคารมาแวะเพิ่น นะครับ มาเบิ่ง น้อยๆ เป็นหมู่เป็นฝูงอยู่นี่นะครับ ควายน้อยๆ เสียน้อยเจ้าของควายน้อยไปไสละบัดนี่ เจ้าของควายน้อยไปไสละครับนี่ มาครับมาเบิ่งราคาควายน้อยนะครับ โอ้ยเฒ่าแล้วก็ยังจูบจูจีกันอยู่เนาะโอ้ยเล่าคือหวานพุ่นล่ะ หาหมองมั่งอะนั่ง กอดนั่งเฟียกันอยู่ว่าเนี่ย เล่า เนี่ย มีแต่ควายผู้น้อยๆ ควายผู้น้อยๆนะครับ จักบาทครับนี่ผู้น้อยนี่ล้อๆนี่
3,500
ฮะ
3,500
ตัวนี้ 3,500 พะนะผู้น้อย แข้งขาใหญ่ดีดีลูกพ่อใดบุนี่
หน้าตาดีวะ
3,500ครับแล้วตัวนี้ได้ครับบัดนี้ ตัวนี้เด้
5,000
ตัวนี้ตัวเถือคือกันเนาะ
แม่น
จักบาทครับแม่นี่
4,500
4,500ตัวนี้ ตู้น้อยนี่เด้ครับบัดนี้
ตู้น้อยนี่8,000
ตู้น้อยนี่ 8,500ตู้น้อยนี่ 8,500นะครับเราห้องไว้อันนี้เด้ครับบัดนี้
7,700
7,700 7,700ครับนี่
ราคาห้อง
7,700ราคาห้องดอกพะนะเราว่าอย่าเฝ้าย่านพะนะ ห้องซื้ออย่าเฝ้าว่านตัวน้อยสุดนี่เด้ตัวน้อยนี่เด้แม่
ก็5,400
5,400เนาะ1 2 3 4 5 5ตัวนี่
รวมแล้วเป็นเท่าใดบุ
เอา ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้แน่แม่
082
082
168
168
5718
5718เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคากับแม่เราลองมึงด้วยครับเด้อเอาโชคๆกันมานะครับเนาะ เช้านี้โชคๆกันมาเด้อ คุย ท้องจักเดือนแล้วเนาะสิวัน
ครับผมอาจารย์
ท้องจักเดือนแล้ว
ว่า7 เดือนแล้วครับ
ท้อง7 เดือนแล้วที่ ตรวจท้องรับประกันให้เนาะ
ครับ
135ได้เลยเนาะนี่
ได้เยอะครับ
135กล้วยสิลูก3นี่ละย่างไร ท้องรับประกันท้อง
ทางไง
อ่างใหญ่หนานะครับ สูง 135 บวกลบนี่แหละครับ แม่มัน ท้อง
ก็ว่าเศร้าเก็ดเหรอครับ
ท้องได้ เราฮ้องไว้ 27,000 27,000 หม่องขายดิ คือหม่องฮ้องนี่ หม่องขาย 27,000 พะนะ เอาไปรุ่นกินน้อง ตัวลูก ตัวแม่ ตัวผู้ไปโลดครับนี่ 27,000 หม่องเอาเลยพะนะ เราว่า มีรถรับส่งพร้อม มีรถรับส่งพร้อมนะครับ สนใจก็เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ฝากไว้โทรนะ
094
094
362
362
4787 ครับ
4787 เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะ 20,000 กว่าบาทขนาดเราฮ้องไว้
ว่าสองตัว
แม่สาว แม่มา คือแข้งขายาวดีแท้ 135 มันตัวใดบุนี่ ควายแม่สาวอยู่ตัวนี้
ประมาณนี้ล่ะ
ครับ แม่สาว โอ้ หางก็ยาว ลูกพ่อใดล่ะครับนี่
ครับ ครับ ลูกพ่อใดบ่ได้ถามเขา
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ราคา 21,000 ครับ
21,000 บาทเพิ่นน่ะ เราฮ้องไว้ 21,000 บาท แข้งขายาวดีดีพุ่น 21,000 บาท พร้อมผสมแล้วครับ ควายอยู่พร้อมผสมแล้ว หน้าตา หน้าเขาดีอยู่ แข้งขายาว มานำกันกับตัวผู้นั่นติ
ครับ ครับ
มานำกันกับตัวโตดใหญ่นี่ 21,000 เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ สส
081 ครับ
081
047
047
6083
6083 เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับ 21,000 ขนาดเราอะ
เอาไหม เอาไหม แม่น
แม่ท้องดีครับพี่เนี่ย
แม่น
แม่ท้อง
ท้องเพชรลำโขง
ท้องเพชรลำโขง สูงเท่าใด 137 38
บ่ได้วัด ชื่อแล้วก็มาเลย
ลูกสาม ลุยในท้องอยู่แล้วเนาะ
แม่น แม่น
ลูกสาม เปิดราคาเท่าใดพี่
เอ้ย 38,500
38,500 คือมีผู้ง่อยรถอยู่มันคือเป็นได ตรวจท้องแล้วอันบ่พี่นี่
ตรวจแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อย ท้องเพชรลำโขง ตรวจท้องเพชรลำโขง ท้องเพชรลำโขงนะครับ สูง 136 37 อยู่ดอก ควาย อ่างใหญ่ดีนะครับ อ่างใหญ่ดีนะครับ
มีใบหลอด มีความเรียบร้อย
ใหญ่ดี ควายสิลูกสามลูกสี่นะครับ เปิดราคาเท่าไหร่วะพี่เนี่ย นะพี่บน ตรวจเปิดราคาเท่าไหร่วะ
38,500
38,500 38,500 แล้วว่า
เป็นผู้ตรวจเอง นี่อยู่ตรวจไม่ก็ได้
เอาฝากเบอร์โทรหนะครับพี่
086
086
229
229
7711
7711 เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง แม่อ่างใหญ่เพชรลำโขง ใบหลอดเอกสารการผสมครบ ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเป็นหมอเราตรวจเองนะครับ รับประกัน 100% ตรวจไม่ก็ได้ ถ้าบ่มั่นใจนะครับ เอาโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ แม่ม่านเพชรลำโขงอย่างดีครับ แม่ตู้ที่
นั่นทั้งตู้ทั้งเขาน่ะ
โอ้เถิกติครับนี่
ตัวละ 2,000 น่ะ
ตัวละ 20,000
ตัวละ 12 ตัวละ 12
ตัวละ 12,000 พัน
24 น่ะคู่นั่นน่ะ
ตัวละ 12,000 พะนะคู่นี่
ส่งแม่น300 โลก็ส่งมาซื้อรถ
300 โลก็ส่งฟรีพะนะเราว่า ตัวละ 12,000 เนาะ โอ้พอต่อเอา 12,000 บาทนะครับ ขายเนื้อก็บ่ขาดทุนหรอกครับ ฝากเบอร์โทรไว้แน่ตัวละ 12,000 เนี่ย
088
088
979
979
5572
5572เอาผู้ใด
ผู้เขียว
ผู้เขียว ผู้ใดทางผู้เขียวบ่ได้ไปส่งยากโทรหาเราหรอกตัวละ 12,000 พะนะครับ แม่นี่บ่ได้ลูกมานำติเนี่ย
บ่แม่เดียว
แม่เดียวครับท้องไปครับนี่
ครับไปแล้ว 4 เดือน
พับไปแล้ว 4 เดือนเนาะ
มีลูก
เว้ยที่ลูกสี่ลูกในท้องนี่แหละครับ 133 35ดอกครับ 4 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ท้องพ่อคุ้มฝูง
แม่นครับ
หูให้เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป 17,500 ครับ
เปิดไป 17,500 โอ้เป็นเดาแต่แม่กล้วยอย่างดี 17,500 เนาะ 17,500 เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
097
097
098
098
6103
6103เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง 17,000 บาทท้อง 4 เดือนแล้วพะนะ แม่กล้วยลูกสี่ในท้องนี่แหละครับลูกสามลูกสี่เนี่ยแหละครับ แม่นี่ของผู้ใดน้อนี่ ในทางใดล่ะเจ้าของเพิ่นน่ะ เอาไปเบิ่ง อย่าฟ้าวจูงหนีสิถ่ายให้อยู่เนี่ย จูง โอ้ยไปรอฉีดสีเอาเมดเลยกล้วยแม่ มันก็สูญพันธุ์หมดแล้วกล้วยถึกเราบ่เอาเราแต่กล้วยแม่แม่ เราตัดขาไปก่อนเลย กล้วยรอ
แขนเคยมีบ่กระลงแขนตะลูกมันร้อย เจ้าเอาบ่กระลงแบบเนี่ย
ขายแล้วพะนะ
คือมีแต่ลูก
เอาแขนตะลูกอะไร
ขายแล้วขายแล้ว
มาผูกไว้ติ
นี่ตะลูกยังคิวเลย
คู่นี้ของผู้ใด
มาผูกไว้ติไอ้
คู่นี้ของหมู่เจ้าติ
จ้า
เอา
เนี่ยดอก
จังสี่เราคือบ่เอาน่ะ
จ้า เจ้าตูนวัน
นี่จะตัวอ้วนตัวถึกกับตัวเมีย ตัวถึก
ตัวเมีย
ตัวถึกจักบาทครับนี่
ว่างไว้อัน 3,500 จ้า
12
13
13,500
กับ 13,500
ตัวแม่นี่ก็ 13,500
แม่นเนี่ยจ้าเพราะแม่นกล้วยงามกล้วยเลี้ยงดอกกล้วยเมีย
โอ้ห้องไว้ ตัวหนึ่ง 13,500 โอ้ตัวละ 13,500แล้วครับต่อรองเอา ตัวละ 13,500ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
094
094
964 9743
964 9743
จ้า
โอ้ยเบอร์โทรบ่ได้เบิ่งยากซุมื้อนี่จนคล่อง
จำได้เลยอะคล่อง
เอาโชคๆคนหมานเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ เบอร์โทรบ่ได้นั่นยาก ไปเบิ่ง มีควายเขามาหลายมาดีครับควาย เสียหน้าจนจุกมื้อนี้ควายหลายๆสนุกเอาเต็มที่เต็มรถแล้ว นะครับ นี่ครับ แม่ลูกเพิ่นกำลังต่อกันครับ แม่ท้องแล้วลูกชายเบิ่มพันล้าน แม่ก็สูง 135 บวกนะครับ ราคาบ่พอ 40,000 ครับ ราคาบ่พอ 40,000 ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งราคาบ่พอ 40,000 นะครับ แม่ลูก
บ่ได้จ้า
ลูกตัวผู้แม่ท้องแล้ว ราคาบ่พอ 40,000
จะไปใส่ลูก
ราคาบ่พอ 40,000 ไปเบิ่งตัวอื่นลองเบิ่งเพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับ กำลังต่อกำลังคุยราคากันอยู่ ให้เขามาหลายครับ มาเบิ่งโคมแม่ลูก ใส่ละครับ ของเจ้าติเนี่ย โคมแม่ลูก โอ้ แม่ลูกลูกผู้
ลูกแม่
ใส่ละลูกมันน่ะ ตัวน้อยๆ ติลูกมันน่ะ เอาว่าแม่นตัวผู้นี่ลูกมัน แม่ลูกลูกแม่ตินี่ แม่สูง 135 บวกอยู่ จักบาทละครับ แม่ลูกลูกแม่นี่
โอ้ย ว่า 9,000
ฮะ
19,000
19,000 แม่ลูกลูกแม่ 19,000 นะครับ โอ้ ควายสิลูกสองลูกสามนี่นะครับ ลูกสองลูกสาม 19,000 ติครับนี่ เท่าไหร่ก็ 19,000 บาทเท่านั้น ลูกแม่อย่างดี 19,000 ลูกแม่อย่างดี ตัวแม่สาวนี่เด้ครับนี่ ควายผู้จักบาทครับนี่ ฮะ 2,500 12,000 นะครับ ควายผู้นี่ตัวละ 12,000 12,500 บาทนะครับ ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ 12,500 บาท ตัวนี้ก็ 12,500 บาทคือกัน 12,000 พอได้หยังมากพอ 12,500 บาทคือกันนะครับ แต่ว่าแม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกลูกแม่นี่เราฮ้อง 19,000 นะครับ แม่ลูกลูกแม่เราฮ้อง 19,000 19,000 แม่สูง 135 บวกลบอยู่แล้วครับ สิลูกสามติดแม่นี่นะครับ เป็นควายขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยหนึ่ง แม่ลูก 19,000 นะครับ ลูกแม่อย่างดี อันนี้ตัวผู้ แม่ลูกลูกแม่ 19,000 บาท ต่อรองได้อีกนะครับ ควายงึดยากนะครับ ควายงึดยากเราว่า ใช่ล่ะ ตัวผู้ตัวละ 12,000 เนาะ เอาขอเบอร์โทรหน่อยครับ
065
065
740
740
3663
3663 เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเด้อ เอาสุกโชคกันหมานนะครับเด้อ เด้อ เสาร์ๆ สิสุกโชคกันหมาน นายฮ้อยก็ได้ โทรมาหาเพิ่นนะครับ ราคาถืกให้ควายก็ได้นะ ควายแม่ลูก ลูกผู้ย่างดี แม่ท้องไปครับนี่
ท้องแล้วครับ
แม่สูง135บวกลบอยู่ด้วยเนาะ
บ่ได้อยู่ดอก
แม่สูง135บวกอยู่ดอก ควายสิลูกสองติดแม่
แม่น
แม่ท้องยักเดือนแล้วครับนี่
ท้องได้ 3-4 เดือนแล้ว
ท้อง 3-4 เดือนค่าเพิ่นสนใจก็จังตรวจท้องยึดได้อยู่ดอกเนาะ
ครับ
ลูกเถิกอย่างดีนะครับ ลูกเถิกกับขาวจานพานดีอยู่ดอกครับ
สร้างอุดรเนี่ย
ลูกสร้างอุดร
แต่ว่าบ่ได้ใบมานำ
บ่ได้ใบมานำแม่ลูกจักบาทครับนี่
ว่าอยากสี่นี่ละ
แม่ลูกอยาก 40,000เนาะ
ครับ
แม่นั่นก็มานำกันมันบ่แม่สาว
มานำกัน
แม่สาวจักบาทครับนี่
แม่สาวเดียวจัก17 18นี่ละ
17เนาะห้อง 17,000เนาะแม่สาวนี่เนาะ
ครับ
17,000 บาทพะนะแม่สาว แม่สาว 17,000 บาทเราห้องไว้ สนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับแม่สาว อันมีแม่ลูกนะแม่ลูกเท่าไหร่ครับ
แม่ลูกอยาก 40,000
40,000นะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ เบอร์โทรเบอร์ใดเนาะบ้านนี้ นะเบอร์โทรผู้อยู่บ้านก็ได้ตัวมีบ่ จำได้บ่เบอร์โทรสิ ถ้าเพิ่นสนใจเพิ่นสิโทรมาต่อรองราคานำเด้นี่ นี่บ่พอ
ไม่บ่ได้เอา
ที่
มานำเนาะ
บ่ได้เอามานำมาติครับครับบ่เป็นหยังนะครับเอามาเบิ่งตัวมาอื่นอีกลองเบิ่ง อันนี้ของผู้ใดเนาะครับนี่ ฮะ ของเจ้าของเราติเราคือมาหลายตัวแท้ ใช่ล่ะบอกเรามาแน่นั่น แม่ลูกลูกผู้ครับบัดนี้ ของเจ้าอีกทีเนี่ย บาทโถมันคือหลายแท้ แม่ลูกลูกผู้แม่สูง133อยู่ดอก แม่ลูกลูกผู้จักบาทครับนี่
แม่ลูกลูกผู้ก็อยากได้ 20,000
แม่ลูกลูกผู้อยากได้ 20,000แม่อ้วนดีดีนะครับนี่ที่ลูกแรกเพิ่นน่ะ
บ่แม่นคนละแม่แล้ว
คนละแม่ แม่ลูกลูกผู้อยากได้ 20,000ขนาดนั้นว่า 20,000นะ ตัวผู้น้อยนี่จักบาทครับนี่
ผู้น้อยอยากได้ 13,000
13,000 นะ 13,000ลูกพ่อใดบ่นี่
ลูกเก้าเจริญนะครับ
ลูกเก่าเจริญใบหลอดมีบ่นี่
บ่มี
13,000พันเอาฝาก อันตัวนี้ลูกตัวใดลูกไหม
ของ
เอาฝากเบอร์โทรไม่แน่หั่น
065
065
740
740
3663
3663เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเนาะ ควายแม่ลูกกับควายผู้น้อยนะ แม่ลูกกับผู้น้อย ผู้น้อยแข้งขายาวดีดีนะครับ ได้อย่างมาเนาะครับนี่ ขายหมดแล้วป้านมุเจ้ามาได้ควายถือควายนั่นมาขายดีเสียกำไรนัดละหลายๆบาทเสียเราไปไว้ใส่ละ ควายจังซี่บ่ดีดอกกินหญ้าบ่ดี
กินยาบ่ดี
ขี้คร้านหญ้าหาหญ้าให้
ว่าจังได
มึงดู
กินน่ะนะว่ากิน
ควายผู้ใดล่ะอยากเห็นหน้าเจ้าของควายเด้
หนูนี่แหละค่ะ
โอ้ ควายพญเทียมเนาะ เราฝึกฝนให้มันเป็นควายลักษณะกินบ่เลือกจังซี่ล่ะ
กล้วยพญดำ
แต่เจ้าของก็กินบ่เลือกปานใดเจ้าของ
คือกันแหละครับเจ้าของเจ็บ
แนวแก่ไปอันฮอดหม่องใดสิมามื้อวานนี่ออกจากบ้านเรามานี่ก็ล่ามไว้รอหั่นเนาะมันก็กินไปทั่วไปทีบเนาะ ว่าได้เป็นหญ้ามันก็กินหมดเนาะควายพญเทียม
วินิจฉัยไปเรื่อย
เบิ่งดูเรามาจ่อยๆบัดนี้เราแก่ไปแก่มากินหญ้าหม่องนี้หม่องหันจนอ้วนหมดควายพญเทียม จนอ้วนได้แม่ใดมาครับนี่ สองแม่นี่ล่ะว่าติเอ้าแม่ม่านนี่ติครับ
ครับแม่ม่าน
แม่ม่านลูกเถิกติพ่อ
ลูกเถิกครับ
ลูกเถิกแม่มันทับตัวใดไว้ครับ
ทับเก้านะครับ
ทับเก้าเจริญแม่ทับเก้าเจริญไว้แล้ว
มีนา
มีนา 68 คลอดนะครับ สูงร้อยบ่แม่น37 38ติครับ
39 บวก
139 บวกอยู่ควายลูกสองในท้อง
ลูกแรกครับลูกสองในท้อง
ลูกแรกติดแม่ ลูกสองในท้อง
ใช่พอที่ท้องเดี๋ยวนี้คือเบิ่ม
ลูกตัวติดแม่นี่เบิ่มพันล้านนะครับ ลูกติดแม่นี่เบิ่มพันล้าน นะครับแม่เป็นท้องได้ มีนา68นี่สิคลอดนะครับ ลูกชายเบิ่มพันล้านแม่ลูกนี่จักบาทครับพ่อนี่
เปิดไว้57ครับ
แม่ลูกเปิดไว้57,000 บาทนะเอาว่า แม่ลูกนี่เปิดไว้57,000 บาทแม่ทับเก้าเจริญ มีนา68ออก ลูกติดเป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับลูกติดเป็นลูกนะครับ 58,000นะครับบัดนี้อันมีแม่ลูกนี่ได้ครับบัดนี้
20,000 ครับ
แม่ลูกนี่20,000แม่ลูกนี่21,000 บาทนะครับ แม่ลูก21,000 บาทลูกแม่ย่างดี ลูกแม่ย่างดีนะครับไป ลูกสองติดแม่นี่นะลูกสาม
ลูกสองนั่น
ลูกสอง
ทับขึ้นแล้ว
แม่ขึ้นแล้วว่าท่านครับเท่าไหร่ครับ20,000
21,000ครับ
21,000 บาทเอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยพอ
099
099
478
478
6471
6471
พ่อหมอลำ
พ่อหมอลำผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาพอเราลงเบิ่ง อันนี้ได้ครับของเจ้าสิลุงนี่ แม่ลูกลูกแม่ย่างดี แม่ลูกลูกถึกโอ้แม่ลูกแม่บ้วนท้องหรอทีนี่
แม่ท้อง5 เดือน
แม่ท้อง5 เดือนแล้วแม่สูง130บวกนี่แหละเนาะ130บวกอยู่กล้วยสิลูกแรกลูกสองเข้าท้อง ลูกแรกตัวผู้ ติดแม่ลูกสองได้5 เดือนแล้วเราว่าท้องก็พอ แม่ท้องสิงโตไว้ แม่ท้องเจ้าสิงโตผู้เวียงนี่เนาะ
แม่น
แม่ลูกจักบาทครับนี่
แม่ลูกสาวสอง
แม่ลูกเศร้าสองนะครับแม่ลูกเศร้าสองเราห้องไว้เอาฝากโทรเบอร์โทรไว้นะครับ
088
088
058
058
8286
8286เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคามึงว่าเราคือดึงขึ้นรถเจ้าหูจักกับเราบ่ล่ะ
เราไปซื้อ
โอ้เราไปซื้อบ่บอกเลยพะนะเรามัก เอาไปให้เราอยู่ไปฝากหลานมั้งนั่นน่ะ เราอยู่ไปฝากหลานเรา นะ แม่ตู้นี่จักบาทเนาะครับนี่ แม่ตู้นี่ <coughs> 11,500นะโอ้ยควายตู้ กาบิน 11,500พะนะคุณ 11,500พะนะ แม่ตัวแม่เพราะท่านได้ทับหรอกครับ 11,500เมียอย่างดีนะครับ หางเงา นะครับ ตัวผู้น้อยนี่จักบาทครับนี่
หมื่นไปละ
มันไปแล้ว ก็เหมือน เป็นกำลังคุยราคากันอยู่นะครับ คุยราคากันอยู่นะครับ คุยราคากันอยู่ นายห้อยเป็นคุยราคากันอยู่ เอาควายจักบาทเนาะครับนี่
15,000นะครับ
แม่สาวน้อยเนาะ
สาวน้อย
15,000 ไปนายจดจดจ้องจ้องอยู่เล่าเสียวบ่ต่อบ่ครับนี่ ฮะไม่ได้ต่อ15,000 15,000เนาะ
ครับผม
แม่สาวน้อยอ้วนดีดีครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับนี่
087
087
227
227
2751
2751เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเพิ่น นะครับ ต่อรองราคากันได้ครับเจ้าของควายเพิ่น
เราก็กระจุกเราไปจูงงานอยู่หรอก ไอ้ว่าถ้าทุกคนไปกินน้ำหนมตัวหา5,000เดือนหา3,500ละจะไปตาถอดทุกไหน
เดี๋ยวกำไรจากบัตร
นี่แม่ไอ้หนูนี่แม่เจ้านี่แม่นี่แม่
ใช่หรอ เจ้าของเราไปใส่นอนนี่ เราซื้อ ของควายไปใส่นอนนี่ แม่น้อยๆใจจ้อยสิแม่ลูกลูก แม่ลูกลูก ลูกกู ลูกกูย่างดีนะครับ เป็นบรรยากาศราคาควายนะครับ
ลูกพ่อสีเมียมัน
ลูกเบิ่มพันล้านพะนะครับ ลูกเบิ่มพันล้าน จังสิ
เอาคือมาอีก500จุด 2,500จุด
ขาย
2,500เอา
2,500พะนะครับ
บ่
ขายแม่เพิ่นให้จักบาท สิ เอาบ่ทันได้ขายบ่ทันได้ซื้อเพิ่นติ โอ้เพิ่น บ่ทันได้ซื้อทันได้ขายกันนะครับ ควายน้อยชุดนี้แหละครับ เอานี่แหละคือบรรยากาศตลาดบ้านหนองไฮอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ แจ่วบองอยู่นี่บ่พอขายได้ญาติกัน
ที่แรก
พุ่นน่ะ
สองเต็ม
ข้าวจี่ก็คือกันมาบัดนี้หมดแล้วครับบัด แม่ค้าโอ้ยคักขายดี ขายหยังก็ได้ขายแล้วเบิ่งพุ่นล่ะแจ่วบอง แจ่วบอง
หนองเรือเฮานี่
ชุดละเท่าไหร่นี่
ชุดละ 113 กระปุกค่ะ
เนี่ย อันหกกระปุกนี่ 50 บาท
จ้า
โอ้ หกกระปุกนี่ 50 บาทเลยครับ
13 เลยนี่
นะครับ ถ้า 100 บาทให้ 13 กระปุกเด้อครับ ของผู้ใดน้อนี่
บ่มันฮ้อนบายเบิ่ง
ปลาร้า
เอาไปซะตัว
แม่หนุ่ยพะนะ ปลาร้าแม่หนุ่ยพะนะครับ เพิ่นว่า ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาลาวเพิ่น เบิ่งที่เบอร์โทรเพิ่นนะครับ 13 กระปุก 100 พะนะ ลาวว่า โทรสอบถามเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ล่ะคือบรรยากาศตลาดบ้านหนองไฮ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับบรรยากาศ
อันนั้นก็จ่ายแล้ว อันนี้
บ้านๆ มีข้าวจี่ มีกองไฟนี่ล่ะ นี่นะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟัง กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อบ่เป็นการทำมาหากิน เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ยามมื้อแลงว่างๆ ก็ฝากเปิดเบิ่งแหน่ กดกระดิ่ง ยกโป้ ยกนิ้วให้แหน่นะครับ กดติดตามให้แหน่ครับ เพื่ออัปเดตราคาควายตลาดนี้ตลาดนั้น เปรียบเทียบใส่ควายเจ้าของสิเอามาขายมันเป็นไดน้อจั่งซี้ล่ะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้ สำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากช่องฟาร์มมงคลชัย ให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับ ปีใหม่รักษาสุขภาพเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณ สวัสดีครับ